โอเคนะครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับ นี่ก็อยู่กับ The Locker Review นะผมนี่ผมก็จะมาสอนวิธีการทำให้คอม Windows เจ็ด ลื่นนะครับ ลื่นขึ้นเยอะนะครับ ก็มันอาจจะไม่เยอะมากนะครับ แต่มันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลย แต่ว่าถ้าทำให้มันลื่นนะครับ มันก็ต้องแลกกับความที่แบบ Windows แบบกากไปเลยนะครับ หน้าตามันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่มันก็ทำให้เกมลื่นอ่ะ มันก็ต้องแลกกันนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่ความที่คนสำหรับคนที่คอมแรงอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกครับ มันจะเพราะอย่างนี้มันก็ดูดีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนก็คือเกมลื่น แต่มันหน้าตาจะไม่ดูดีเท่าไหร่นะครับ โอเค ก่อนอื่นก็คลิกขวาที่ My Computer แล้วกดตรง Property กดไป โอเคนะครับ ก็นี่ครับ ไปที่ Advanced Sensitive Setting นะครับ ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรนะครับ ก็ติ๊กไป โอเค แล้วก็เข้ามานี่ครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เนี่ย มันจะมีอะไรก็ตรงนี้ แล้วก็ setting คลิกไป นี่ครับผมไอ้พวกนี้ก็คือตัวปรับนะครับว่าจะมีแบบมีแสงไหมมีเงา มีอะไรอะไรพวกเนี้ยนะครับ มีเงา มีแบบเนี่ย มันจะเป็นเงา มีแสงสะท้อน มีอะไรของหน้าจอนะครับ มันจะทำให้แหลกนะครับ ก็หมดปัญหาด้วยการกดตรงนี้นะครับ ตึ๊ก เนี่ยมันอ่านว่าอะไรไม่รู้อะ performance อะไรไม่รู้อะปึ๊บ มันก็จะหมด ไม่มี ไม่มีติ๊กอะไรสักอย่าง โอเค มันก็กด apply เลยนะครับ ปึ๊ก กดเข้าไป รู้เรื่องเลยนะครับ มันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ถ่ายอยู่ไหมเนี่ย โอเค หน้าตาก็จะกลายเป็นอย่างนี้ และสังเกตได้ว่าเวลาเคลื่อนที่โฟลเดอร์อะไรพวกนี้มันจะกลายเป็นแบบ เนี่ย เป็นแบบปะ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 อย่างเงี้ย มันจะเคลื่อนที่ลำบากหรือการระยะลำบากนะครับ มันจะไม่ตามเราไปด้วย ก็ปรับได้ที่ตรงนี้นะครับ show window content ไว้อะไรสักอย่างเนี้ย กดไป ตุ๊ก แล้วก็ apply ก็มาดูกัน นั่นนั่นนั่น โอเค มันก็จะตามเรานะครับ แต่มันอาจจะไม่ค่อยสวย ก็กดโอเค แล้วโอเค แล้วก็ปิดไป แค่นี้ก็ทำให้เกมเราลื่นนะครับ แล้วก็ให้ลื่นอีกส่วนหนึ่งก็คือ นี่ครับ ตรง background desktop นะครับ นี่ครับ กดตรงนี้เลยครับ desktop background โอเค แล้วก็กดไปที่ solid color นะครับ ซึ่งมันจะเป็นแค่สีธรรมดานะครับ เวลาเนี้ยมันจะเป็นสีธรรมดาเมื่อมันจะลื่นกว่าเวลาเราเอารูปอะไรมาใส่อยู่ตรงหน้าจอนะครับ ก็เป็นสีน้ำเงินเข้มแล้วกัน โอเค เซฟไป โอ้เย่มันก็จะ โอ้โห มันแบบเห็นได้ชัดว่ามัน มันลื่น มันลื่นจริงๆนะครับ เราจะมาทดสอบกันในเกม Minecraft เข้าไปที่ Minecraft เอส พี นะครับ ผมชอบเข้า Minecraft เอส พี มากกว่า Enter โอเค เล่นคนเดียวแล้ว เอ้า อันนี้อะไร ใส่เป็นเซิร์ฟเวอร์น้องผมก็เข้าไปเลย โอ้เย่ ก็ เห็นได้ชัดนะครับว่ามันลื่น นะครับ โอเค นี่ขนาดใช้ Camtasia ถ่ายมันก็ลื่นนะครับ เพราะว่าทุกทีผมใช้แฟบไง แล้วแฟบมันจะลื่นกว่า Camtasia แล้วตอนนี้ใช้ Camtasia แล้วมันก็ยังพอใช้ได้ ยังพอลื่นอยู่นะครับ ก็เห็นได้ชัดว่ามัน lag มาก เอ้ย มันลื่นมาก ลื่นกว่าเดิมเยอะ เพราะว่าทุกทีเวลาใช้ Camtasia ถ่าย Minecraft เนี่ย มันจะแหลก แหลกกว่าเมื่อกี้เยอะมากนะครับ มากด้วย เพราะว่าทุกทีผมจะใช้แฟบถ่าย แต่หน้าจอผมจะใช้ Camtasia ถ่ายนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งวิธีนี้ผมก็ได้มาจากคุณแท็กเกิลนะครับ ก็จะเอาเครดิตไว้ข้างล่างแล้วกัน โอเค วันนี้ก็ ขอลากันไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอเคนะครับ ก็ต่ออีกหน่อยนะครับ สำหรับคนที่ใช้ Windows เอ็กซ์ พี นะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า Windows เอ็กซ์ พี มันก็จะวิธีทำให้มันเป็นอย่างนี้ก็จะทำเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งผมไม่รู้นะครับ วิธีนี้ผมก็ เป็น Windows เจ็ด แล้วกันนะครับ สำหรับคนที่ใช้ Windows เอ็กซ์ พี ก็ เสียใจด้วยนะครับ คงต้องไปหาวิธีอื่นนะครับ คงต้องไปหาคลิปอื่นนะ เพราะว่าผมไม่รู้จริงๆนะครับ ก็รู้แค่ Windows เจ็ด เพราะว่า Windows เอ็กซ์ พี กับ เจ็ด ระบบปฏิบัติการมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เวลากดอะไรแบบเนี้ยมันจะ ไม่เหมือนกันเลยนะครับ มันแตกต่างกันมาก ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ